เอาละครับกับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่น้องท่านนะครับพบกับผมไอเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่นไหมครับกับน้องภูมิกันนะครับ ดี เอ็กซ์ ดี ครับ
ผมก็กำลังถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ
ครับ <coughs> นี่ครับ
ตอนนี้รอกำลังรอไอไอเข้าเกมนะครับ
เราจะเข้ามา เข้าเกมมาก่อนนะตอนแรกครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บเข้าแล้วอะมันก็เด้งใช่ไหม
เข้าเลยครับ
เอาแล้วกูไปไหน เอาอีเออ แล้วไป อยู่ไหนครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาในแมปแล้วนะครับอุ้ยตกน้ำ
เดี๋ยวผมไปรับได้ไหม
ไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวหาทะเลทรายเองได้
อืม เดี๋ยวผมไปรับครับเดี๋ยวผมไปรับครับ
โอเค
เดี๋ยวแบบขอลงก่อนไอ้สัตว์ แม่งเฮียเลยเอาเถอะ
เดี๋ยวผมจะยิงธนูเป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับ ธนู ลูกดอกนะครับ
เดี๋ยวจะไปรับเองอยู่ไหน
ไม่ต้องก็ได้ครับเออรับก็ดีนะครับ
อยู่หลังเกาะเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเตรียมอุปกรณ์ก่อนเอ้ยไม่ใช่
ขอดูด้วยจ้า
เงียบๆพี่เอ้ยเงียบๆพิมพ์
อยู่ที่ป่าใช่ไหม
อืมพี่กำลังถ่ายคลิปกับคุณไออยู่
นี่ครับป่า ไม่เห็นมีอะไรเลย
ใส่ชุดเกราะไอพร้อมเลย
เดินมาที่ทะเลทรายแล้วก็หลังภูเขาที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ แป๊บเดียวนะครับเตรียมอุปกรณ์
แล้วถ้าถ้ามีคำว่า L O L นี่ก็เข้ามาเลย
ลูกของ ก่อน
แล้วหันหลังไปอย่างนี้แล้วมันจะเจอ
เดี๋ยวก่อน
เห็นไหม อ่าบ้านของผมสวยงามมากครับผมเพิ่งสร้างไอสัตว์แม่งไม่มีอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ย
ห้องปักไฟรวบเลย
นี้กูเลิกถ่ายวิดีโอแล้ว
โดนเดี๋ยว โอ้ ทำไมไม่ถ่ายครับ
ไม่ถ่ายแล้วนะครับ
โดไอ้กาก เออเร็วดิคลิปมันจะยาวนะเว้ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งดี
เร็วดิ โดอะโดอะโด
ทะเลทรายอยู่ไหนวะ
นั่นไง ไม่ใช่ตรงนั้นมึงเอาเอามานี่ก่อน
ไหนล่ะ
เดี๋ยวกูหาให้ อืมอ๋อกูจำได้กูมองเกาะนี้
ว่าแล้ว
เกาะนี้ปุ๊บแล้วมันจะเจอหันกูว่าแล้ว
มาเดี๋ยวนั่นไงกูเจอแล้ว
นั่นไงเจอแล้วโอ้โห ไหนวะ
อู้เดี๋ยวฆ่าสัตว์ไอ้ไอ้แม่งเอ้ยอยู่หลังมึงอ่ะไม่เห็นเลย
อ๋ออยู่บน อ่าหวัดดีหวัดดีอ่าหวัดดีหวัดดีอ่าอ่าหวัดดีหวัดดี
ลงไปฆ่าอาหารแม่ง
เอ้ยอย่า
ไม่ได้ฆ่า ลงมาชมบ้าน
เออเออเออไอสัตว์แม่งจะพูดดีๆ
บ้านเฮียอะไรไม่รู้
บ้านพี่ไอมีสองหลัง
ไหนว่าบ้านมึง
มีสองชั้น เข้าบ้านทางนี้
ไม่เห็น ไหน ไหนล่ะ ไอ้ยี่
เอ่อตีดีเดเด อีครับ
อียี ปิดเอาไอ้เหี้ยกูปิดประตูทำเพื่อ
เปิด เปิดมอนสุดแล้ว เปิดมอนสุดแล้ว ครับ
พี่ไอ้ทำไมพุ่งเข้าไม่ได้อ่ะ ใช่มันบั๊กหรือเปล่า
เปิดมอนสุดแล้วครับ
เออลงยังไงยังไง
นี่ครับมา เราจะเปลี่ยนเป็นชีวิตจริง แล้วนะครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ชีวิตเอาตัวรอดครับ
ประตูบนนั้นน้องขุดออกเดี๋ยวมันลงไม่ได้เลย
ขุดทำไม
มันลงไม่ได้ไหม
เออ สาสร้าง
พี่ไอ้ก็หาประตูใหม่ก็ได้เหรอ
เร็วเร็วเร็ว ช้าว่ะ ช้าว่ะสัตว์ สี่นาทีแล้ว มา เข้า ครับ เข้าต่อ ครับ นี่ครับ
เข้าไปเลย ไอ้เหี้ยแบตเหลือสิบห้า
ครับ
แบตเหลือสิบห้านะครับ ไม่ได้มาร้ายดียังไงนะครับเอ้ยไม่ไม่ได้มาร้ายนะครับ ขึ้นห้อง
ครับ ครับ
ขึ้น
ครับครับเคสติกเกอร์
เออจู
สติกเกอร์เดอะไฟเออเออไอเหี้ยเออ
ขึ้นมาแล้วโอ้ยที่
อุ้ยชุดเกาะทองอยู่ไหนอุ้ยชุดเกาะทองเอ็นชาร์จอยู่ไหนอะ
ไอ้เสิร์ช
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วอู้ อุ้ยอุ้ยไอ้สัส
ไว้ได้ไข่ไก่หนึ่งอันนะ
แล้วจะเอาทำเหี้ยอะไรไข่ไก่กูไอ้สุด
ตอนนี้กูเอาไข่ไก่ทิ้งไปเลย ไอ้สัส เออกูไม่ได้เตรียมบล็อกมาว่ะ
กูมีบล็อกหกสิบสี่อัน
กูไม่มีบล็อกซักอะ
แล้วกูก็มีมีดที่ ฆ่ามึงด้วย ไปต่อเว้ย
ไปไหนต่อครับคุณอ่ะ
ห้านาทีละ นี่เว้ย
ไอ้วัวจะออกมาทำเพื่อ
เปิดมาฆ่าเว้ย
คุ้มกันวัวไม่ให้มันออกมา ลงไปเก็บไข่ดิโอ้ไข่ เอ้ย ไข่เอ๊ะ ออกมาโคตรน้อยเลย
ทำมาพ่อเนี่ย ไอ้เฮียนี่ ทำกับสวนกูได้ลงคอ สวนของกูกูสาสร้างไอสัตว์แม่งทำลายของกูเลย
พี่ไอ อยู่ไหนเดี๋ยวน้องเอาไข่ให้
กูไม่เอา
โอเคแล้วแต่ ไป
เอาไงกู
อุ้ย ยื้อทำไม
เอาไงกูไอสัตว์แม่ง เอาไงโด
ไม่ได้เอาอะไรสัตว์
ไม่กล้าตีกูอะดิโด เซิร์ฟกูเปล่าๆไม่กล้าเหรอเออโด มึงจะเปิดกรงทำเหี้ยอะไร
ปิดโลก
เปิดอีกทีเนี่ย สายมึง เนี่ย ไปต่อ
ไป
ต่อไว้ต่อไว้สัตว์
น้องมีธนูเดี๋ยวน้องคุ้มกัน ทิ้งบ้านนี้ดีไหมวะ
ไม่ทิ้ง
แล้วก็ไปลบ
ก็ไม่ทิ้ง
หรือเฝ้าบ้าน
กูลบที่ชายหาดนี่
ร้อย ร้อยตอนคืน
เรามาตีกันก่อนเถอะ
อุ้ย ไม่ เดี๋ยวกูตายแล้วมึงเอาของไป
มาเข้ามาเข้ามา อูแอปเปิลชาร์จอู
จะแบ่งให้เนี่ยเอาไหมเนี่ย
ไม่เอาครับอันนี้
บัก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 
อร่อยป่ะ พี่ครับอร่อยป่ะ
อร่อยมากครับ
อร่อยป่ะ
จนไม่อยากกิน อุ้ยใหญ่
ไปไหน พี่เคียนี่รักไก่
อะไรไก่น้องเตรียมมาอยู่แล้ว
รักไก่โดรักไก่กู
ไก่น้องเตรียมมาอยู่แล้ว
โอ้มึงชุดเกาะเต็มกูชุดเกาะไม่เต็มมามึงมาสู้เลยกูต่อให้ถอดชุดเกาะกูก็ชนะเว้ย
ไม่ ไม่ งั้นกูเอากรอบเพชรให้ไหม
กูมีอยู่
หมวกเพชรอะ
กูมีอยู่
เอา
แต่กูไม่เอามาใส่เพราะมันเปลือง
เอาอย่าตีดิ
ของไปไกลๆ
ไอ้เหี้ย
มาอีกไหม
ไม่
มาอีกมึงก็โดน ไปไปเข้าเข้าบ้านเข้าบ้าน
ได้บล็อกทรายหนึ่งอันวะ วางไปไหม ไป แล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะบัดทีนี้เอา ไปโดนทำไม ขุดแม่ง เก็บมา บึ๊บ บึ๊บ
ขุดประตูออกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอโทษครับผม
ขอป้องกันไม่ให้อันนั้นเข้ามันจะขุดทำเหี้ย
แต่ที่มันเข้าไม่ได้ไง เฮ้ยทำทำ ทำอันนี้คุ้มกันบ้านบอเนี่ยเอาเอา เอาบล็อกอันเนี้ย บล็อกอันเนี้ย บล็อกต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไอ้เหี้ย
ต้นกระบองเพชร
เออ บล็อกต้นกระบองเพชร เออเอามาคุ้มกันบ้านบอ
ไปต่อเลยอู้วันนี้ได้เล่นแล้วนาดีนาดีนาดีนามันมีอะไรให้กิน มีเค้กเต็มบ้านเลยนะภูมิจะกินก็กินเลย มีเอ็นมีอันนั้นด้วย
มี Ender Chest เหรอ
ไม่ใช่ มีไข่ Enderman ด้วย อย่าลืมมากด subscribe ให้กันด้วย ภูมิสร้างของอยู่ข้างนอกกันเด้อ
สร้างอะไรน้องไม่มีสักอย่าง
สร้างที่ป้องกัน เดี๋ยวพี่เอาบล็อกให้
โอเค
เออ
บล็อกบล็อกไม้กระบองเลย
ไม่มีบล็อกไม้กระบอง เอาบล็อกธรรมดาไปก่อนไหม
เออ บล็อกธรรมดาก็ได้
ลงมาเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอขุดอันนี้ก่อนมันปีนไม่ถึง
โอ้ยเฮีย
เอาอีกสิ
เดี๋ยวพี่ปีนไปหาก็ได้
เก็บบล็อกใส่
บล็อกหกสิบสามอันนะ
เออ
อ้อยภูมิ อ๋อ
มา ไหน น้องมีไอ้นี่
เอาไปป้องกันเด้อ
เออ
เดี๋ยวพี่จะสร้างอันนี้
อันดับแรกต้องคุ้มกันวัวไหมวะ
เออคุ้มกันวัวต้อง
เฮ้ยตัวไหนมันจะกินวัวหรือฆ่าวัว
ห้ามให้วัว หมา
เฮ้ยสร้างโกเลมดิ เออเนาะทำไมไม่สร้างโกเลม ทางขึ้นแม่งโคตรเยอะ ปิดรถยึบโอเค ขึ้นไป คุ้มไอ้คุ้มที่สำคัญคุ้มกันบ้านจะดีกว่าไหมวะ
อืมต่อต่อบล็อกข้างนอกให้สูงๆเลย
เออ ไม่อะไม่ต้องหรอกเอาบล็อกน้ำของน้องกันก็พอ
ต่อบล็อกข้างนอกให้สูงๆเลย มันจะได้เป็น ปราสาทอะ
โอเค อุ้ยมีนี่มีไข่ไก่ด้วย มีไข่ไก่มาแนะนำด้วย แล้วทางออกเราจะออกยังไงล่ะ เออนี่คือประเด็น หยิบบล็อกแค่บล็อกเดียวพอบ่ แค่บล็อกเดียวพอบ่ไอบี้มันก็ขึ้นไม่ได้แล้วเดี๋ยวแค่บล็อกเดียว แต่เสียว Enderman นี่แหละ มัน warp มาในบ้านเนาะ ปล่อยให้ Enderman คุ้มกันจะดีไหมวะ ไม่ดีต้องใช้ golem ถึงจะเหมาะ พี่ได้เอาเหล็กกับฟักทองมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาเอามาแต่เพชร
เอามาแต่ เอามาแต่นี่ฟักทองที่ แบตเหลือสิบนะครับ
ภูมิอยากตายไหม
ไม่ กำลังตอบบล็อก
ตีรอบเดียวภูมิตายแล้วนะดู
ไหน
ไม่ต้อง
ไหน
มึงดูในแม่ค้าไปสัตว์
ไม่เห็นพี่เลย
กูอยู่ที่บัว
อ๋อโอ้โห enchant ทั้งนั้น
ไม่เห็นกูหรอก เห็นหรือยังเนี่ยกู
เห็นแล้วหมวก enchant ด้วย
พอดี
เกาะก็ enchant เอ้ยไม่ enchant ไอ้เหี้ยแบตตลอด
ดาบ enchant ครับพี่น้อง
ใช่
ลองตีดิ
ไม่โอ้โหไอ้เหี้ย
ลดนิดเดียวเอง อันนี้ดาบ enchant ขั้นที่สาม
กำลังต่อบล็อกอยู่ดีๆมาตี
ว่าเฮียนี่ทุบประตูเบล็อก ล็อก
ใช้บล็อกเบิร์ดคราฟมาใหม่ดิ
พับพับโอ้ย ไม่ได้แล้ว ไปต่อเว้ย
แบบนี้มันก็กวนจริง
ครับ ไปต่อ โอ้
อ๋อบล็อกหมดแล้ว
สิบสามอยู่ครับ
บล็อกน้องหมดแล้วอะ
ครับผมแค่สร้างแค่นี้นะครับเออ
แดกตีน
อ่ะ
เอาบล็อกน้ำไหม
เอ่อวันนี้ยังไงผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมก็มีเท่านี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวผม ผมขอลาไปก่อนนะครับ ภูมิมาใกล้ๆดิ สวัสดีครับ
สวัสดี